อ่ะโอเคครับ เขียนวันที่ก่อนเลยครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันอะไรครับวันนี้ วันพฤหัสครับ เขียนลงไป Thursday ครับง่ายๆ Thursday เขียนให้มันถูกด้วย เขียนลงไปกับวันที่ เขียนทุกวันทุกวันแล้วก็จำได้แหละครับ นะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยเราต้องเขียนได้ 7 วัน ภาษาอังกฤษเขียนยังไงนะครับ Thursday the 11 ครับ อันนี้เราไม่อ่านว่า the เพราะว่า ขึ้นต้นด้วยสระลาเป็น the เข้าใจไหมครับ the 11 the 11 กับ March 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 2021 Thursday the 11 March 2021
2021.
ครับ เขียนเรื่อยๆครับ เขียนเรื่อยๆ เขียนให้สะอาด เขียนให้เรียบร้อย ฝึกไว้ครับ ฝึกอย่างไรจะได้อย่างนั้น เข้าใจไหมครับ ถ้าเขียนมักง่าย ตรงสือโตไปก็มักง่าย เวลาไปสมัครงานเขาเห็นตัว เขาเห็นลายมือแล้วเขาไม่อยากเอาละ
คิดว่าเป็นลายตี
เพราะว่า ลายมือแบบนี้ปุ๊บรู้เลยว่าเป็นคนมักง่ายครับ ไม่ใช่คนตั้งใจนะ เขียนให้สะอาดเป็นระเบียบมีหมายเลข1 number one number two number three number four number five มีหมายเลขด้วยนะอ่ะทวนเมื่อวานนะครับ ทวนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ ทวนทบทวนครับ review
Review.
review ครับคำที่เราเรียนเมื่อวานนี้นะครับ B O I L อ่านว่าไงครับ เรียนมาแล้ว อ่านว่าไงครับคนนี้ อ่านว่าไงครับ boil boil แปลว่าต้มครับ เช่นต้มไข่ boil egg
Boil
boil water
Boil water.
ต้มน้ำ boil water ต้มน้ำ boil chicken
Boil chicken.
ต้มไก่
ต้มไก่
Boil fish
Boil fish.
ต้มปลา
ต้มปลา
โอเคนะ boil ก็คือต้มใช่ไหมครับคำที่สองต่อไปครับ steam steam
Steam.
Steam
Steam.
Steam
Steam.
Steam แปลว่านึ่ง นึ่งก็คือ ต้มน้ำต้มน้ำเสร็จแล้วก็จะมีไอออกมาใช่ไหมครับ ไอก็ไอน้ำไอความร้อนก็จะไปทำให้ผักมันสุกใช่ไหมครับ Steam vegetable steam vegetable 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 ผักครับ ต้มเอ้ยนึ่งผัก นึ่งผัก steam vegetable
Steam vegetable.
Steam vegetable นึ่งผัก
หนึ่ง
สุดท้ายครับ pinch
Pinch.
Pinch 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 Pin ตัวนี้ pinch ศัพท์นี้ ความหมายดั้งเดิมของมันก็คือแปลว่าหยิกรู้จักหยิกไหม เช่นเราหยิกหยิกยออีกอหยิกหอหีบยอยักษ์สระกอไก่หยิกหยิกก็คือ อย่างเงี้ยใช่ไหมเราแกล้งเพื่อนเราไปหยิกเพื่อนนะแต่เนี้ยไอเนี้ยเรากำลังปรุงอาหารเนี่ยหมายถึงว่าเราเอามือนี่ไปหยิบอะไรไปใส่ หยิบเครื่องปรุงแล้วก็ไปใส่เข้าใจไหมครับ ใส่น้อยๆใส่ไม่มากเรียกว่า pinch ว่าไหม pinch
Pinch.
Pinch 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 ครับดูภาพเห็นไหมครับ เห็นภาพไหมครับ Pinch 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 อ้าวเขียนซ้ำอีกทีหนึ่งเขียนไปเลยครับ แม้ว่าเราจะเขียนได้ก็เขียนไปเลยครับ B O I L boil เขียนไปเลยครับ Steam
Steam.
Steam
Steam.
หนึ่งครับ แล้วก็ pinch pinch
Pinch.
Pinch
Pinch.
แปลว่า หยิบ หยิบใส่ หยิบนิดๆครับใส่เยอะไม่ได้แล้วมันรสมันจะแรงครับ เช่น หยิบเกลือใส่หยิบอะไรใส่เนี่ย pinch pinch ดูรูปภาพครับ pinch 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 คำศัพท์เวลาเราเรียนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็เขียนหัวข้อหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเราจะรู้ว่าวันนี้เราเรียนกี่คำใช่ไหมครับนะ boil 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 steam pinch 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 โอเค ศัพท์ไหนที่เราเคยเรียนแล้วครั้งที่หนึ่ง พอเจอครั้งที่สอง เราก็จะ อาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ถ้าเจอครั้งที่สามแล้วเราต้องจำได้เลยเข้าใจปะ ถ้าสามครั้งแล้วจำไม่ได้ ไม่ต้องไปเรียนมันแล้วพอแล้วเข้าใจไหมครับ สมอง ไม่ได้เรื่องแล้ว ถ้าเจอสามครั้งยังจำไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเป็นไงครับ เหมือนผู้หญิง
โง่ไง
ผู้หญิงจะต้องไม่หยุดสวย ถ้า
มันสวย
พยายามจะทำยังไงมันก็ไม่สวยก็เลิกเถอะเข้าใจปะ
ถ้าหยุดเดี๋ยวผู้ชายแซง
เลิกทำไมถึงเลิกครับ
เพราะว่าไม่มีความอดทนยิ่งทำไปยิ่งเสีย
เออ ผู้หญิงเนี่ยเขาห้ามหยุดสวย แต่ถ้าพยายามแล้วมันยังไม่สวยก็เลิกเถอะครับ เข้าใจยัง
แต่ถ้าหยุดเดี๋ยวผู้ชายจะสวยกว่า
เลิกเถอะ เออใช่เหรอครับ
ลองมา
เหรอ
ใช่
เราจะสวยกว่าเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เอานะไม่เอา
ที่กันบอก
เลอโอใช่ใช่ นะนึกว่าวีจะสวยผมไม่เอานะวีแล้วหน้าตาก็ไม่ให้นี่
ได้ไม่ได้
ฮะ อ่ะต่อครับเรียนอันใหม่ต่อเลยนะครับแป๊บ
8 บวก 7
อ้าวต่ออีกอันนี้อะไร
เซนา
Pour. Pour water pour water
พอวอเตอร์
pour water
พอวอเตอร์
pour แปลว่าเทแปลว่ารินครับใช้กับน้ำนะครับ pour water pour milk
พอ milk
pour coffee
พอ coffee
pour tea
พอ tea
pour tea
พอ
<laughs> pour tea แปลว่ารินน้ำชาหรือเทน้ำชานะครับไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ pour เราจะให้เพื่อนที่เป็นฝรั่งเทน้ำให้เรานะครับเราจะกินน้ำเพิ่มครับ Can you pour water for me? Can you pour water for me? รินน้ำให้ฉันหน่อย pour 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 pour
พอ
pour
พอเถอะ
P O U R pour เอาเขียนลงไปครับ
M O N T
พอเราเขียนปุ๊บ มันก็จะทำให้เรานี่จำได้ง่ายขึ้นครับ
ที่กูสอนอะ
เห็นด้วยตายังไม่พอ
ลิ้นอะ
เขียนด้วยอ่านด้วยครับก็จะทำให้เราจำได้ครับ pour
พอ
pour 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 water เทน้ำรินน้ำ pour water pour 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 เวลาฝรั่งเขาบอกว่า pour water อย่าทำหน้างงครับเขาให้เทน้ำก็เทเข้าไปครับ pour water ก็ให้เทน้ำ
เลิศแล้ว
pour water pour
เตือน
pour pour pour
พอ
pour
พอ วิ ฮะ อันนั้นอะที่กูสอน
อันนี้ทำอะไรครับ
ที่มันมีกี่เดือน
Stir stir คนครับคน stir stir
เออ
stir เช่นเราทำกับข้าวแล้วนะครับเราใส่อะไรลงไปแล้วเนี่ยถ้าไม่คนเนี่ยมันจะไม่เข้ากันนะแล้วก็ stir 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 โอเคครับเขียนลงไปครับ stir แปลว่าคนนะครับ คนก็คือ ลักษณะอย่างนี้ครับ คนไม่ใช่คนนี้คนนั้นนะ ไม่ใช่คนอ้วนคนผอมไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ใช่ person นะ
คนที่เป็นพระ
คนนี้หมายถึง ลักษณะการกระทำที่ไปวนไปรอบๆอย่างนี้ครับคนใช่ไหม ครับเวลาเราปรุงอาหารคน stir
คนน้ำซุป
stir
เด้อ
ครับเวลาเราใส่อะไรเพิ่มเข้าไปต้องคนให้มันเข้ากันไม่งั้นมันจะไม่อร่อยครับมันจะไม่อร่อยนะ stir stir ฝรั่งเราไปเป็นผู้ช่วยเชฟกับฝรั่ง
ไอหลังคนนี้หลัง
ฝรั่งบอกว่า you stir you stir
บอกว่าให้หมุนแล้วกัน
เราก็ต้องรู้มันคืออะไรครับอย่าทำหน้าเอ๋ออยู่ครับเขาบอกตั้ง 3 รอบยังน้ำเอ๋ออยู่
หมุน เขาบอกว่าหมุนครับ
stir
สเตอร์
stir
สเตอร์
stir
สเตอร์
คน
คน
คน stir
คนไหน
make coffee and stir
คนขี้
นะชงกาแฟแล้วก็คนครับนะบางคนนี่ชงกาแฟไม่คนเลยครับ
มันก็ขม
ครับ ใช่ครับมันก็ไม่ได้เรื่องสิครับทำให้ได้เรื่องเลย stir
แต่เจอ
stir โอเค คน
คนดี
อันนี้ทำอะไรครับ
ปิ้ง
Barbecue.
Barbecue
สบาย
barbecue
รีมา
เราพูดเต็มๆว่า barbecue
ทำโดยเชฟ
เราพูดย่อว่าไงครับ BBQ นะ
BBQ
BBQ ก็ barbecue เดียวกันครับอ่ะดูกระดานครับเขียนเลยครับเขียน bar BQ barbecue ครับ barbecue ว่ากัน barbecue
บาร์บีคิว
ครับดูกระดานด้วยหรือเขียนย่อว่า B B แล้วก็อะไรครับ Q
บาร์บีคิวเขาอ่านว่าบิลลี่ปิ้งหมู
ครับเขียนในสองอย่างครับ
บิลลี่ปิ้งหมู
barbecue BBQ กับเขียนสองอย่างนะครับ
BBQ
BBQ
มันย่อใช่ไหมอาจารย์บาร์บีคิว
ครับ เราเขียนย่อก็ B จุด B จุดกับ BBQ BBQ
BBQ
BBQ BBQ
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 Barbecue
บาร์บีคิว
ครับภาษาไทยเราก็ใช้ทับศัพท์เข้าใจไหม
บิลลี่
ไม่ต้องไปแปลบาร์บีคิว
ใช้ทักษะในการปิ้ง
คนไหนไม่รู้ว่าบาร์บีคิวคือทำอะไรนี่
โง่
ฮะ
โง่
ไม่ได้โง่ครับแต่ฉลาดไม่มาก
ไอหอม
ฉลาดนิดหน่อย โอเคไหมบาร์บีคิวก็จะมีอย่างนี้กับมีกับ